เจ๊เธอต้องทำบ้านให้เด็กๆอีกแล้วนะอีกหลังหนึ่ง
เออเดี๋ยวทำให้
มันไม่พอ
มุมมุมข้างหน้านี่ก็ได้นี่ยาวๆไปเลยอืม
นี่เลยเออ
เพิ่งสังเกต แน่สมพ่อมันไปซ่า
อะไรลูก
มันไปช้ำมากเลยเนาะ
อุ๊ยกะสะพ่อมันไปซ่าถามขึ้นอยู่บ่ <laughs> เพิ่นก็ไปช้ำมาเด้อเนาะ
ไปนอนแล้วแม่บ๊ายบาย
ไปนอนแล้วไม่เอาจ้ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะจ๊ะ หลังจากที่ไปงานมาพี่น้องมื้อนี้พาลูกๆพาทีมงานมานอนบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มาค่ะ
<laughs> ล่าสุดบ่พอกันอยู่ได้สั่งเฮ็ดใหม่อีกแล้วพี่น้อง
ใช่ไหมแล้ว เฮ็ดไม่ปุ๊บ งานมาบ้านแถวนี้ทันทีเลย
<laughs> บ่เป็นหยังบอกพ่อไว้อยู่ฉันว่าสิได้สร้างใหม่พ่ออันบ่พอแต่ว่ามาแต่ละเทื่อนี่แบบว่าบ้านแตกเลยเด้เพราะว่าเสียงดังมันคนหลาย
เฮ็ดแถวยาวไปอีกคือยังไง นั่งรถไฟพอดี
ลูกน้องหลายเด้ต้องเฮ็ดเพราะว่าบ่เฮ็ดบ่มีหม้องนอน
ตาย อยู่ในห้องละ ผัวได้ไปโอไปส่งเขา
เออไปส่ง
อีหยังอยู่ทั้งฉันอีหยังในเรียขึ้นมา
อิหยัง
อีหยังในเรียขึ้นมากลุ่มๆนี่
อิหยังนี่แหละ โอ๊ยอยู่โทรศัพท์ฉัน
ก็ว่าอยู่
โอ๊ย นะครับพี่น้อง
เอาคนได้เปิดพับอันนี้
มา อาณาจักรผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาสร้างไว้อุดร
คนได้เปิดไฟเทค
ล่าสุดก็เคยยังยังบ่เคยพาลูกน้องมาจักเทื่อนี่เพิ่งจะเป็นเทื่อแรกที่พาลูกน้องมาก็จะได้รู้ว่าต้องสร้างส่ำใดอะไรยังไงเพิ่มอีกนะคะ
อุดรขอนแก่นใกล้กันนั่นเนาะ
มานอนอุดรพี่น้อง ถ้าสร้างอยู่พี่ดีก็จะมานอนพี่แหล้วเนาะ
อืม
ขอนแก่นก็บ่ทันได้สร้างอยู่
โอ้ย
มันบ่พอกันนอนอยู่แล้วอยู่หั้น
ขอนแก่นไหนให้เป็นทัวร์เงี้ยของเดียวรูด ไปเห็นกระจกเราจะแรงให้มันเสียงอันนั้น
<laughs> เออ
แม่นบอ
แม่น
เฮ็ดจังสีเงี้ยๆไปของนึงอะซีดแอลไปแล้วก็เรียก
รีดแอร์ตัวใหญ่สองอันแค่นั้นพอแล้วครับ
แค่นั้นพ่อ
แบบบึนบึนแอร์คือแอร์
มันยังบ่หลายตากมากเรื่องมาก
แอร์คือแอร์
ห้องน้ำข้างล่างย่างนี่เด้อย่างไปตามมันปูนี่เด้ออย่าไปย่างพาขี้ตุ่มฉันย่างมึงฉันหลงย่างไป
ยูโรตัส <laughs>
เดินเดินดูเดินซื้อข้าวหลังใส่พวกนี้
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูทีมงานนะคะว่านอนไหนกันบ้าง
โอ๊ย
คือตกใจ
อ๋อนักร้องกับมานอนดีบ่ดีไปสรุป
ใส่เขาว่าเขาสิไปนอนรีสอร์ท
แจ็คเบลนี่พ่อกันว่า
นอนก็ขึ้นมานอนเทิงแล้วขั้นจะนอน
นักร้องมานี่ดิแม่
นักร้องมาบนเลยให้แดนเซอร์นอนบน
แม่ข้างหน้ามานักร้องขึ้นมาบนเลยแม่
เป็นสีเนาะ
นักร้องมาบนบอกมาบนว่า ข้างล่างมันมานอนได้ปะไม่งั้นไปให้เดนเจอร์นอน
เอาคือว่าจะไปส่งอันเพิ่นนอนรีสอร์ทซะ คือว่าจะไปส่งเพิ่นนอนรีสอร์ทนำซะ
โอ้ยมันลงไม่อย่างขี่ขี่ขี่รถแล้วขี่รถไปเนี่ย
ฮะ
ก็ขี่ไปรถแล้วยังมาขี่มาเราแล้วจะมารับเนี่ย
ก่อนปกติปากซอยเขาก็มีดิ
ไม่ใจหมดเลยครับไปรับเนี่ยก็ใช้ยังไปขี่ไปไปได้ก็ขี่มาเราแล้ว
แต่ว่าพูดถึงอยู่นี่ก็อยู่พ่ออยู่
ครับเป็นอยู่ไกลๆหนึ่งปากซอย จะหมดไปครับยากบัดถอยแล้วนี่ตื่นเที่ยงเลยไปรับอีก
แคมปัสเดซัน
ไปก็ไป โอ้ยไปก็ไป นุ่ม
โอ้ พี่น้องคะ มานอนนะ บ้านผู้ใหญ่บ้าน เจ๊เธอต้องทำบ้านให้เด็กๆอีกแล้วนะอีกหลังหนึ่ง
เออเดี๋ยวทำให้
มันไม่พอ
มุมมุมข้างหน้านี่ก็ได้นี่ยาวๆไปเลยอืม
นี่เลยเออ ฮะ รถบัสนะนอนนี่แหละเดี๋ยวได้
รถบัสอย่างนั้นหัน
ฉันซื่นแล้วแต่ฉันนอน
พอเป็นอย่างดอกไห้เล็กน้อยอันไอ้แคทมันนอนพุ่นก็
เออ
ข่าวพุ่นซุ่มหนึ่งก็ขึ้นมาพี่ก็ได้ซุ่มเล็กน้อย
เออเออ
เอาไหนขั้นนั่นพูดไปไหนเนี่ย
พี่น้องผู้ใหญ่บ้านเป็นว่าสร้างอาณาจักรไว้อุดร ต่อไปก็ได้สร้างอีกหลังหนึ่งนะคะ ตรงนี้
แมน เฮ็ด
ย่าวไปพุ่นเลย
เฮ็ดส่งนี่แหละส่งยาวสิล่ะ
เออต้องเฮ็ดเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดมันบ่พอกัน ต่อไปเฮาก็สิมีงานมาทางนี้อยู่แล้ว
บ่รับรอนมันคือถ่ายคลิปเสียอยู่
ลูกน้องหลาย สามสิบสี่สิบคนพอ <laughs> บ่เฮ็ดมันบ่พอกันนอน เฮ็ดมาให้พ่อดูแล ดนๆมายามเทื่อมาแต่ละเทื่อแบบบ้านแตกเลยได้เสียงดังได้พ่อ
เดี๋ยว
<laughs>
เงียบ
อะไร
อ้วน
ฮะ
พี่บัว ก็นั่งตัวญี่ปุ่นเนี่ย
ต้อมเจ้าจอดรถเจ้าไหมให้รถบัสเข้าได้
โอ้ยแต่ยังบอกฟังเท่าไหร่เขาสิไปใส่มาใส่แน่สิเขาจะเอาอย่างไง
ไผสิไปใส่
ซุ่มนอนรีสอร์ทน่ะจะเอาอย่างไง
ไอ้นิงแล้วนอนพื้นได้อยู่ติ ไอ้นอนพื้นได้อยู่บ่
นอนยากๆแล้วครับคันนอนน่ะ
เออ เตยเล่าสิมันตื่นหรอบ่
นี่แหละว่าจะไปนอนน้ำเตยอยู่นี่แหละ
ขี่ไปรีสอร์ทอะไรขี่ไปเลยค่ะ
ถึงทางก็สอดอยู่ปากซอยครับผม
โอ้จะทางไป
รีสอร์ทอยู่หม้องใด
คือไอ้สร้างเขามีบอกพ่อ
ออกไปเนี่ยออกไปก็อยู่ซ้ายมือเลยเนี่ย
ปากข้างไม่เอาข้างขี้ไปเดียว
ไม่ปากทางเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็ถึงเลย เลี้ยวซ้ายไปไม่ถึง
หมายถึงใครจะไปดีกว่า
พี่หนิงไง
ที่หนิงกับเต้ย
เต้ย
บอก
พูดถึงรีสอร์ท
แล้วก็ต้องไปส่งเพิ่น
เอองั้นก็ให้ไปตามไปส่งเพราะมันมันจะได้สะดวก
อยู่ใกล้อยู่ซอยนี่
เพิ่นนั่งกับตีบหลังเนี่ย
อ่า
ว่าแล้วไงก็ขี่ไปเลยแล้ว
เพิ่นนั่งตื่นมาได้
บ่ต้องไปแล้วขี่รถไปเลย
กระดูก
ยังมากกับมากหรอกบ่ได้ไปส่งอย่าง
เออให้งั้นให้เต้ยให้มาขี่ไปเลยก็ได้
ยังบ่ได้ไปส่งอย่างเลย
นั่งอยู่ไทยล่ะ
นอนหลับ
ปลูกนั่งหลังให้นั่งขี่ไปเลยให้นั่งขี่ไปพากันไปเลย
แล้วเจ้าเสร็จ
เอาผมขึ้นบาง
เมื่อกี้ได้เอออ๋อมุ้ยไม่มา
<laughs> ค่ะโอ้ยอยากถ่ายตอนอาบน้ำแล้ว
ด้วยเนี่ย
นี่คือกันจ้าตอนอาบน้ำแล้วเอาลงวะ
<laughs> นี่
เอาลงวะ
อีปอ
ฉันซื้อหน่อยได้ฉันนอน
มันเก่งเอาลงแม่เอาลงได้จ้าเอาลงเพจนะจ้าแม่ปอ
นอน อุ้ยไม่ได้
<laughs> ปอพอสองนาทีจ้า
มันไลฟ์สดดีกว่าไลฟ์สดแล้วให้ดู
นี่
<laughs> นี
แล้วก็ลง
่
โอเคแล้ววางแล้วไหม
นูสีนอนใส่
วางแล้วเพราะว่าเพราะว่าซุ่มกันนี่เนี่ยก็เลยเข้าไปอยู่ข้างใน
โอ้ยว่าหันที่ว่าเลี้ยวใส่ไหม
ไปอยู่ทางไหนเลย
นะครับพี่น้อง
นี่ในห้องอบอุ่น
อืม
ถ้านอนไม่พอก็มีรถตู้นะแม่ปอยไปนอนรถตู้ เอามันมีสายไฟด้านง่ายก็ต่อมาแล้วก็
อีอยากนอนรถตู้
อันนี้นี่แล้วก็เปิดพัดลม
ตื่นขึ้นมากูได้กี่มึงเด้อมึงสินอนรถตู้เด้อ
ปิดไปเลยยุ่งสีเขายังเปิดยังเปิดหน้าต่างไว้เด้ห้ามเปิดหน้าต่างยุ่งสีเขา ปิดไป
<laughs>
นอนไปเลย
กี่รถเนี่ยมือสามาได้กี่
มันห่อน
ใจขาด
เราเสียเรียกคุณน้องซึ่งนี่เขาไปเหยียบเขา
อย่าไปนอนน้ำเขาโนซี่
บอลมามันสิไปเบียดเขาพูดยังไงนั่น
ไม่คิงรับแล้วไม่คิงไม่คิงว่าอยากดู ไม่คิงรับแล้ว
เมื่อยดิ
นี่
นี่มานอนเลี้ยงกันนี่นี่ก็ได้หลายคนอยู่
ไม่มีใครได้หนีมันบนนี้ เพราะว่า
พี่สุนอนไหน
เมียน
ตอนนี้แม่กับวินเนอร์ครับ
กับเมียนก็กับอัน วิ่งเหนื่อยอยู่นั่น
นอนข้างในเหรอ
ใช่
น้ำตาก็ไปโอเคไปไปนอนฟังนั่ง
ห้องแบบสีชมพูแม่ ห้องโกกีห้องแบบสีชมพู
ฮะ
ห้องโกกี
ห้องโกกีเนาะ
แบบแบบแบบหวานแหววเลย
ห้องผู้สาว
เชิญค่ะ
เอ้า
ว่าไปนอนน้ำห้องน้ำตาลจ้ะ
มาน้ำตาล โกกีไปนอนครับ
<laughs> โกกีโอ
น้องโกกีน้องโกกีกับน้องน้ำอ้อย
พวกโกกีพวกนี้ไปนอนพูน
แมนครับ
ที่แรกว่าสิว่าเล็กกับอันว่าตัวเล็กกับนูซีว่าสิไป
อะไรวะโอเคอะไรวะ
โอ้เพิ่งสังเกต
อะไรวะ
แน
อะไรลูก่
สมพ่อมันไปซา ไปช้ำมากเลยเนาะ
โอ้ยกับสะพ่อมันไปซ่าถามขึ้นอยู่บ่
นะ
<laughs> เพิ่นก็ไปช้ำมาเด้อเนาะ
ไปนอนแล้วแม่บ๊ายบาย
ไปนอนแล้วไม่เอาสั่น
รู้ใจ
เอาผมก็มีอีก
พี่น้อง
รู้ใจผู้หญิงนะฮะขึ้นมานั่งให้ดีกว่า
พื้นหนึง
บ้านอาณาจักร
เพื่อนมานั่งนอกดีกว่าเนาะดีกว่าเนาะ
ไม่ให้นางนอนในนั้นแหละเพราะว่าแดนเซอร์เขาก็จะนอน
อ๋อโอเค
ผู้ชายเขาไปนอนเลยข้างในน่ะ
บอส อันผมนี่บาทามิเนอร์ได้หรอบ่ นี่มันก็นอนต่อกันได้อยู่ได้แม่นี่
แมนหมายถึงว่าผู้ชายน่ะนอนในห้องน่ะถึงแล้วเพราะว่า
เอาเตียงเตียงเตียงนะ
นั่นไปทางไหน
แดนเซอร์เขามีแต่หญิงสาวสวย
คือคอย
นี่เขาพี่พงษ์ตัวเขาอยู่ โอ้อืม
เยื่อนมาว่าหรอบ่
เออแบบมากกับพอดีเออมันชันละ
อาณาจักรบ้านผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง
มันถึงตอนเราวันนี้พอดีแล้ว
พอดีรถดับมากกับพอดีนอนหันแน่นอนหนีแน่มันเบิดอยู่แล้ว
ตอนเขาไปนอนนอกนั่นผุดพอเป็นเหนียวขาพอดีไงนอนนั่งเตียง
เออ แมน
ลุกขึ้นอะไรเลย
นี่สอนมันกับว่าไกล นี่เท่านี้ก็นอนได้
พอดีแล้วลงตัวแล้ว ยินดีประตูเด้อนะยุ่งเขาเด้อนะ
เพิ่นเขาเปิดแอร์บ่ล่ะทั้งหนุ่ม
เปิดแล้วเนาะ
เปิดแล้วบ่แล้วเปิดเลยแต่ว่าหอนพุ่น
อ่ะแม่ปอไปมั่วอะไรอยู่นั่น
บ้านหลังบักใหญ่พี่น้อง
แม่ปล่อยมั่วยังอยู่หัน เป็นยังหัน บอลน้องของน้องคุกกี้
พรุ่งนี้ไปดูห้องน้องไหม
แย่งมัน
ไปครับน้องไหน
น้องจัดห้องใหม่
น้อง
น้องน้ำตาลไง
น้ำตาลป่ะ
อ๋อไปครับไปครับ
น้องไหนน้อง
ทำห้องจัดห้องใหม่หมด
โอ้ได้
น้องนาย
เลย
ไปชมอยู่ครับ
เจ้าพี่
ไป
แม่
นั่นอันน้องชอบไปบนบอด
ชมห้องน้อง
เป็นย่างไปดุมๆเลยลงรถ <laughs> ขอเพื่อนกักเนาะ น้องง่วง สงสัยคิดหอดบ้าง
อีแม่จะอาบน้ำมั้ย
ไม่อาบจะล้างหน้าแล้วทา
ไปไม่เปียก
ไปอาบ
ครีมแล้วตั้งแต่อยู่ปั๊ม
อาบก่อนเปียกได้
นี่
ตื่นแต่เช้าไปหาอร่อยกินอาหารญี่ปุ่นผม
ป้าแก้ว
ค่ะ อย่ามาตาเศร้าเถอะเธอนั่น
เอา
กินไหม
ฉันตื่นอยู่ได้สี่โมง
น้องอ้อยนอนไหน
ไล่มาไล่ขามาน้ำตาลน้ำตาล
อาณาจักรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้ก็รอแดนเซอร์นะคะพี่น้องค่ะ
ตะกี้มามาแม่อยู่แต่กับข้อกับพอดีนะสู่พ่อมีนะไม่อยู่
ครอบครัวใหญ่จังสี่ล่ะเธอก็ต้องเฮ็ดอีกหม่องหนึงแม่เรียนยากไปสัมพอดีพ่อเลย
แต่ที่มองนี่พอดีคันเฮ็ดหญ้าแบงสิอีก พอดีพ่อเลย
มือละเขามือนี่ลงหลุมแล้วนี่มือลงเสาแล้วนี่
เดี๋ยวจะบอกเขาถ่าดอกว่านอนถ่า เดี๋ยว <laughs> มีบ้านจะมาเฮ็ดให้ที่หลัง
ไม่การบอกว่าให้นอนค่ะ
นอนถ่าเนาะจับจองไว้
กินจีเล่
สาวกินทุกเวลา
กินจีเล่แม่เพิ่มพลัง
แท้จริงคือชายวรำจำแจ่วปลาร้า
นั่งสิ พ่อ นั่งได้ถือว่าฉันใส่เอาดีสิว่าเงินตี